1 นาทีกับ OAG ตอน บทบาทของพนักงานอัยการในการคุ้มครองสิทธิประชาชนนะครับด้าน HIV และผู้ป่วยเอดส์ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้ครับพบว่ามีปัญหานะครับที่เกี่ยวกับผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์นะครับอยู่หลากหลายและเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องของการที่ถูกละเมิดสิทธิในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวทำให้รู้สึกอับอายนะครับการถูกกีดกันทางการศึกษาหรือด้านอื่นๆ อีกมากมายเลยแหละครับซึ่งคุณผู้ชมครับรู้หรือไม่ครับว่าพนักงานอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนนะครับก็มีบทบาทสำคัญมากๆนะครับในภารกิจด้านการคุ้มครองสิทธิด้าน HIV และผู้ป่วยเอดส์นะครับหรือผู้ติดเชื้อเอดส์ด้วยนะครับซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่พบนะครับสามารถสรุปได้ดังนี้ครับปัญหาประการแรกเลยนะครับการละเมิดสิทธิ์นะครับในสถานที่ทำงานหรือด้านแรงงานครับเช่นการให้พนักงานบริษัทเอกชนนะครับตรวจสุขภาพนะครับซึ่งรวมถึงการตรวจหา HIV ปีละ 2 ครั้งนะครับอันเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้มีการเปิดเผยข้อมูลของผู้ป่วยหรือว่าผู้ถูกละเมิดนะครับรวมไปถึงการเลิกจ้างนะครับเมื่อทราบว่าเป็นผู้ป่วย HIV การไม่พิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับตลอดจนการไม่ได้รับความเท่าเทียมนะครับในโอกาสของการจ้างงานเป็นต้นครับประการต่อมาประการที่2นะครับการละเมิดสิทธิ์นะครับในเรื่องการถูกกีดกันนะครับการเข้าถึงการศึกษาในสถานศึกษานะครับหรือการศึกษาต่อโดยไม่ได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกับบุคคลอื่นๆนะครับเช่นสถานศึกษาครับไม่ยอมรับผู้ติดเชื้อ HIV เข้าศึกษาในสถานศึกษาเป็นต้นครับประการต่อมาครับประการที่3การละเมิดสิทธิ์ในการใช้บริการทางการแพทย์นะครับเช่นไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์หรือยาบางชนิดได้นะครับหรืออาจจะเป็นการแสดงออกว่ารังเกียจเป็นต้นครับสำหรับกลไกในการคุ้มครองสิทธิ์นะครับของผู้ป่วยนะครับสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนจะดำเนินการโดยการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทนะครับในลักษณะรูปแบบสหวิชาชีพทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการลดการรังเกียจกีดกันขจัดการเลือกปฏิบัตินะครับโดยไม่คำนึงว่าผู้ที่เข้ามารับคำปรึกษานะครับหรือผู้ป่วยนะครับจะมีฐานะรายได้เป็นเช่นไรครับดังนั้นครับหากท่านหรือว่าบุคคลที่ใกล้ชิดของท่านนะครับพบเจอกับปัญหาการละเมิดสิทธิผู้ป่วย HIV แบบนี้นะครับก็สามารถขอคำปรึกษาหรือขอคำแนะนำความช่วยเหลือได้นะครับจากสคช สคชจ หรือสคชจ สาขาทั่วประเทศเลยครับแล้วกลับมาพบกับรายการ 1 นาทีกับ OAG ได้ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับรวมถึงเข้าไปดูนะครับรายการ 1 นาทีกับ OAG ในตอนก่อนๆนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผ่านทาง Facebook และก็ YouTube สำนักงานอัยการสูงสุด OAGTH ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ